สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดี เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผม คลิปนี้ มาเบิ่งครับ ว่าผู้ใดมายามนะครับ เอ้า มาไสครับพ่อ ครับ ผู้ใดมายามครับ ซูมได้บ่เนี่ย ซูมบ่ได้ครับ กล้องหน้า กล้องหน้าซูมบ่ได้ เหมือนใส่แว่นดำโก้อยู่นะครับ ฮะ เดี๋ยวไปทักทายกันครับ <coughs> อยู่เป็นยูทูบเบอร์นะครับผม ยูทูบเบอร์ ผมว่ามัน number one นะครับผม number one ของหนองบัวลำภูนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ มื้อนี้อ้ายมายามครับ หมู่เจ้าว่าแม่นไผ เออ อันนี้เสียบเตียน โอ้ มันเป็นเก๊กลอยเพิ่น <laughs> นะครับผม มาแล้ว มาแล้ว โอ้ย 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 เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ
ชมไร่อ้อยของ
นี่
จอมยุ่งครับ จอมยุ่ง เห็นว่า
เอาเสียว่าครับ มาขี่ไปเพิ่นครับ ไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่ครับ
เสี่ยยุ่งครับ
ผู้ใดเอา
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม นี่ เสี่ยยาวครับผม มื้อนี้อ้ายเพิ่นมายามนะครับ นี่ โอ้
เป็นไง
โดนๆ พ้อเทื่อ กะถ่าคนงานอยู่ครับอ้าย ถ่าคนงานอยู่
นี่บ่คีบรถคันนี้เดี๋ยว
แม่น 5075 คันนี้แหละ ครับผม เบิ่งเฮ็ดอูยัวยาไว้ <laughs> อันนู้นมีคนเลี้ยง <laughs> อันนู้นมีคนขึ้น นะครับผม
ตัดจังไดนี่ จะไปสอบถามผู้คนตัดก่อนนะ
ไปสัมภาษณ์เพิ่นเบิ่ง
บ่มีไฟจูดบ่
บ่ครับ เพิ่น มันต้องมีก๊อกสุดท้ายตัว
เด้
ครับ จักหน่อย
เดี๋ยวนี้ตัดสดก่อน
ครับ เดี๋ยวนี้เล่นสดไปก่อน เดือนหน้า เดือนหน้า โอ้ เพิ่นใส่เงินไว้หลายครับ มัน 20 กว่าคน เกือบ 30 พุ้นแหละครับ อ้อยมันล่มเนี่ย
โชเฟอร์รถดำเข้ามา
อันนี้โชเฟอร์รถดำนอน ครับ
ขีบแม่ขีบเบิ่งแม่
ถ่าคนมาเลี้ยงอยู่
โอ้
ครับ
เดี๋ยวนี้บ่มีคนนั่น
ครับ
ขึ้น
แม่น ผมเฮ็ดอูยูอาญาไว้นั่น คือย้านมันได้น้อย
ยังบ่ช่องเขาสิว่าไง
ผู้บ่าวรถไถครับ
ผู้บ่าวรถไถ
นี่ ไอ้เราเดินทางมาแต่บ้านไหนวะไป
ยางหลวง
กันยังหลวงลืมชื่อบ้าน 2-3 รอบแล้วนะครับ
ยางหลวงครับยางหลวง
มายามครับมื้อนี้ ไปเบิ่งอีแตนลากพ่วงของเสียเว่มื้อนี้ก็บ่ขึ้นครับบ่ขึ้นทางออกมันออกยากเอา ตอนเดียวไปแล่นก่อนนะครับ
เพิ่นบ่ได้ขึ้นมื้อนี้
ครับ 2-3 มื้อก่อนอาจารย์ว่า ก็ มาคลิปตะอ้อยครับเฮ็ดงานก็บ่ค่อยมีเวลาได้ออกไปถ่ายคลิปข้างนอกนะครับ
เอา พี่น้องมาชม ไร่อ้อยของ เสี่ยยุ่งครับเสี่ยอะไรอย่างเสี่ยอ้วบนะคือเล่า
เสียอ้วบ เสียอ้วบครับ
โชเฟอร์ครับนี่ครับจอมยุ่งครับ
สวัสดีครับผู้บ่าวรถไถ
ไถ
Channel ครับ
ผู้ว่ารถไถ Channel ครับนี่การแต่งตัวครับพี่น้อง
ฝากเนี่ยฝากตัวนะครับผม
การแต่งตัวด้วย
เท่วะครับพี่น้อง
โอ้
ครับผมนี่
ย
มันเป็น character ของผมครับ
character โอ้
งบบ่หลายครับ
ยบ่ล่ะ
ครับก็ฝากนะครับ
ถึงสิใส่จังซี่ก็อยู่ในหันใหญ่ก็แล้วกันครับเบิ่นละ
ครับ เป็นหยังไง
ฮะ เป็นยังไงเด้ ผู้สาวก็
ผู้ใด
ใส่ยังไง
ใจดีสนับสนุนกะ นะครับผม สายรัด บ่มีใส่ครับช่วงนี้ เอาเชือกมัดไปก่อน
โอ้ยเสียงมา
จำเป็นครับ ส่งบัญชีนะ
พาพี่น้องมาชมครับผมบ้าน เรื่องของบ้าน
บ้านบกน้องปิงครับ
น้องจริง
ครับ
สามารถไปรุ่นกับชาวครับผมก็เลย ครับ นะครับ ผมอยากไปถึงบ้านจานออดครับบ้านจานออดอยู่เลยกันไปนะครับ บ้านสร้างเทียนครับพี่น้องลูกผม ตามชมรถที่อ้อยครับ
เบิ่งสายรัดผมครับ
ใส่ เอียง
<coughs> เป็นว่าซีดีไหมครับไอ้ ซีดี บ่เลี่ยงรุ่นนี่
รถที่เจ็ดบ่
ครับประมาณนั้นล่ะ เชียงใหม่เด่น ใส่แดบู36
โอ้ เครื่อง
ครับ
อยากใจ
สีเงาเพิ่นไว้มาเบิ่งผมชีบอ้อยว่าซั่น
ห่วง มาเบิ่งผู้บ่าวรถไถ Channel ครับ
มารับจ้างครับผมรับจ็อบนะครับ
ผู้บ่าวรถไถ Channel
โดนๆเที่ยอ้ายเราสิมายามครับ เสียเงา
เบิ่งนะมันตักขึ้นเนาะ
ช่องดังครับ ดัมซิ่งซุปเปอร์ยาว ซุปเปอร์ยาวนะครับ เที่ยก็ไปพ้อกันอยู่เทิงเขื่อนพุ่นละนะครับ แต่ว่ามื้อนี้มานัดเจอกันอยู่ป่าอ้อยครับ